見とれなさい。二人だけの夏を。
何度強敵が立ちはだかろうとも、私は決してくじけない。世界の滅びを食い止めてでも、君のそばにいてみせる。
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ เมื่อวันศุกร์เนาะมีตัวกาชาตัวละครใหม่นะ ก็คือตัวละคร เอริโกะซัมเมอร์เนาะ ซึ่งมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้ว่างอัดคลิปเนาะเพราะงั้นก็เกิดจะอัดคลิปวันนี้แทนเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะอ่ะโอเค ก็จะเปิดได้ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาเนาะก็คือวันศุกร์ก็จนถึง 5 พฤศจิกายนเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตู้ใหม่นะครับ โอเค จริงๆแล้วคลิปนี้ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วนะ แต่ว่า คืออัดแล้วเสียงไมค์ไม่เข้าเนาะก็เลยเป็นปัญหานิดนึงนะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นะอ่ะโอเค เรามาดู skill ตัวละครของเอริโกะซัมเมอร์กันเลยดีกว่านะแล้วคือประเด็นผมเปิดกาชาไปด้วยไปแล้วด้วยไง โอเค อ่ะ สำหรับตัวเอริโกะซัมเมอร์นะครับ จะเป็นตัวโจมตีกายภาพนะที่มี skill ลดเกราะด้วยนะอ่ะแล้วก็มี skill buff Critical Rate ให้กับตัวเองเนาะเรามาดู Union Burst กันเลยดีกว่านะ Daily Summer Sunset นะครับอ่ะ skill นี้จะทำ damage กายภาพให้กับศัตรู1ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตรา Critical 150 หน่วยให้กับตนเองนะ damage จะอยู่ที่ 85,951 หน่วยนะครับ แล้วก็อัตรา critical ก็ 150 หน่วยตามที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ ระยะเวลาของ การเพิ่ม critical ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18 วินาทีนะ แล้วก็ ยิ่ง skill นี้ทำ damage ได้มากขึ้นเนาะ ระยะเวลาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ถ้ารายละเอียดลึกๆก็100,000หน่วยต่อ 4 วินาทีที่เพิ่มขึ้นนะอ่ะอันนี้อ้างอิงจากช่องของคุณวาเลโฟรูเนาะ โอเค ต่อไป skill แรกนะครับMid Summer Blast นะskill นี้จะทำ damage กายภาพนะปานกลางนะ damage จะอยู่ที่ 22,383 หน่วยให้กับศัตรูตรงหน้านะครับ แล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพนะครับลง 122 หน่วยด้วยนะอ่ะก็จะเป็น skill โจมตีที่ลดเกราะได้เนาะโอเค skill ที่ 2 นะ Alchemist Summer นะครับ skill นี้จะลดพลังป้องกันกายภาพให้กับศัตรูนะ173 หน่วยเนาะแล้วก็ฟื้นฟู TP ให้กับตัวเอง 121 หน่วยด้วยเนาะอ่ะ สำหรับ Passive นะครับ Never Ending Summer เนาะก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวเอง 3,045 หน่วยเมื่อเริ่มต่อสู้เนาะอ่ะก็เป็น passive ของตัวโจมตีทั่วไปนะอ่ะ โอเคนะครับสำหรับตัวของเอริโกเนี่ยผมมองว่า น่าเปิดไหมผมว่ายังไม่น่าเปิดเท่าไหร่เนาะสำหรับคนที่มีตัวละครแบบ เยอะอยู่แล้วนะ คนที่มีตัวละครแบบ โจมตีด้วยลดเกราะด้วยนะอย่างตัวของ Hiyori Princess หรือว่า ตัวของมาโคโตะซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอริโกะยังไม่ได้น่าเปิดเท่าไหร่เนาะด้วยความที่ว่าเป็นตัว แถวกลางด้วยนะ ทำให้เราจัดทีม ไม่แน่ใจอะผมว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือคิดว่าน่าจะเอามาแทนตัวละครลดเกราะ ที่มี damage นะเพราะว่าเอริโกะสามารถ ลดเกราะได้ทำ damage ได้เนาะโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะสำหรับคนที่มีตัวละครครบอยู่แล้วคิดว่ายังไม่น่าเปิดเท่าไหร่เนาะ สำหรับตัวคนที่เป็นมือใหม่นะแล้วยังมีตัวละครไม่เยอะเนาะ ผมว่าเอริโกะซัมเมอร์ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวละครลดเกราะอย่าง มาโกโตะซัมเมอร์นะหรือว่าตัวของฮิโอริปรินเซสเนาะ ผมคิดว่าการเปิดมาก็อาจจะได้ใช้ บ้างนะครับ คิดว่าสำหรับคนที่มีตัวเยอะอยู่แล้วก็ไม่น่าเปิดเท่าไหร่เนาะ สำหรับการเปิดกาชานะผมเปิดไปแล้วที่30 roll เนาะก็มีคลิปที่อัดไว้อยู่นะแต่ว่าจะไม่ได้มีเสียงพูดเนาะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปเปิดกาชาที่ ไร้เสียงพูดนะ โอเคสำหรับตัวละคร6ดาวที่กำลังจะเข้าก็คือตัวของ คาโอริ6ดาวเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปของทั้ง คุรุมิ6ดาวแล้วก็คาโอริ6ดาวนะออกมาเนาะ ก็สามารถติดตามรอกันได้นะครับโอเคนะครับก็ ไปดูคลิปเปิดกาชากันเลยนะครับ
素敵な仲間が増えますよ。素敵な仲間が増えますよ。
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย